แต่ฉันแค่อยากให้พี่ชายของฉันรับรู้ว่าฉันไม่ได้โกหกเขา
ไม่เป็นไรหรอกหนู หนูได้รับไปตั้ง1 ล้านแล้วนี่
ขอบคุณนะครับท่านประธาน ขอบคุณนะครับคุณป้า
นี่ แม่เลขาตัวดี แกเนี่ยตัวดีนะ ถ้าแกอยากทำงานกับฉันต่อ แกนะต้องมากราบขอโทษแม่หนูคนนี้ซะ
นู่น ไปสั่งโอเลี้ยงกินข้างทางนู่น ไป เอา ไปสิ ไปสิ
เอาอันนี้ไปเก็บให้พี่ด้วย สวัสดีครับ
ฮัลโหล สั่งกาแฟหน่อยค่ะ เอามาส่งที่บริษัทลิขิตนะคะ5 แก้ว
ได้ครับได้ เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ ข้าว
ค่ะ
เดี๋ยวไปส่งกาแฟให้พี่หน่อยนะที่ตึกลิขิต
ได้
ไปส่งให้คุณอายนะ แล้วเก็บตังค์มาด้วย
ได้ค่ะ เอ้า แล้วจะไปยังไงอะพี่
โอ้ยตึกอยู่แค่นี้เองปั่นจักรยานไปสิ
อ๋อ โอเคค่ะ มา
เอานี่
กี่แก้วเนี่ย5 แก้วเหรอ
5ครบยัง
ค่ะครบแล้วค่ะ
มา
ใครเอามาวาง เฮ้ย ของใครวะเนี่ย เงินเยอะแยะเลย จะเอาไงดีวะเนี่ย ถ้าเราไป เขาต้องว่าเราไปขโมยแน่ๆเลย
ฉันเนี่ยสั่งกาแฟให้ท่านประธาน ท่านประธานต้องปลื้มในตัวฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ไม่มีใครทำได้เท่าพี่ไอหรอกค่ะ
แน่นอน
ขอโทษค่ะกาแฟมาแล้วค่ะ
ส่งกาแฟอะไรของแกเนี่ยฉันรอเป็นชั่วโมงแล้วนะ
คือว่ามัน
นี่หุบปากไปเลยไม่ต้องพูดอะไรละ ต่อไปนี้นะฉันจะไม่สั่งกาแฟร้านแกอีก ห่วยแตกจริงๆเลย
แล้วค่ากาแฟเท่าไหร่อะหล่อน
150 บาทค่ะบวกค่าส่งอีก50เป็น200ค่ะ
ลินนี่ฉันฟังอะไรผิดหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ผิดหรอกมาส่งช้าแถมคิดแพงอีก
นี่แกจะบ้าหรือเปล่านะคะ มาส่งช้าขนาดเนี้ยกาแฟก็จืดชืดหมดแล้ว นี่ เอาไปแค่นี้ก็พอละ
มัวแต่เล่นเกมอยู่หรือเปล่าเนี่ย ส่งช้าซะขนาดเนี้ย
ใช่ โปโล หมาก็ช้า จะมาเก็บเต็มราคาบ้าหรือเปล่า
ใช่ ช้าก็ช้า
เออ เป็นยังไงบ้างครับคุณนาย เรื่องเอกสารที่ผมให้คุณเตรียมเนี่ยเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านประธานคะพี่อายจัดการเรื่องเครื่องดื่มเองเลยนะคะ
อายเนี่ยซื้อกาแฟมาให้ท่านประธานทั้งหมด5แก้วเลยนะคะแก้วละ100 บาททั้งหมดเนี่ยก็500เลยนะคะ
อืม
พี่อายสปอร์ตจ่ายเองเลยนะคะท่านประธาน
ครับผม คุณอายเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมการประชุมกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
เน่ ฉันสั่งกาแฟร้านนายเนี่ยทำไมถึงไปส่งช้าจังเลทไปเป็นชั่วโมงแล้ว
ทำไมล่ะครับผมก็ให้น้องสาวผมไปส่งแล้วนะครับ
อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกนะ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ฉันจะบอกเจ้าของที่ แกรู้ไหมว่าฉันเนี่ยรู้จักกับเจ้าของที่ที่นี่ ฉันจะบอกเขา ว่าไม่ให้แกเช่า แกจะได้ไม่มีที่ทำมาหากินไง
อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับคุณอายผมขอร้องแล้วครับ คือเดี๋ยวผมจะว่ากล่าวตักเตือนน้องสาวผมให้นะครับ อีกอย่างที่บ้านผมก็มีภาระหนี้สินเยอะ น้องสาวผมก็ยังเรียนอยู่ผมขอร้องเลยนะครับ
จำใส่กะลาหัวแกไว้นะ ว่าอย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้อีก
ชัด พี่ชัด ฉันขอโทษนะพี่ ที่ทำให้มันเป็นแบบเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอก เราเกิดมาจน ก็ต้องทนแบบนี้แหละ
ฉันขอโทษนะพี่ มาอยู่กับพี่แล้วทำให้พี่ลำบากอีก
ข้าวนี่แกเอากาแฟไปส่งให้เยายมดแล้วใช่ไหม
ส่งแล้วค่ะ
โทษนะครับ นี่คือร้านชัดคอฟฟี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ก็แสดงว่าพวกคุณก็คือสองพี่น้องที่ขายกาแฟอยู่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือ เจ้าของที่อ่ะเขาอยากให้พวกคุณสองคนอ่ะไปพบครับ อยู่ที่ตึกลิขิตอะครับ ไปตอนนี้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวตามผมมานะครับ
ครับ นี่ไอ้ข้าวแกไปก่อเรื่องอะไรไว้อีกเลยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย แล้วทีนี้เราจะเอาที่ไหนทำมาหากิน
พี่ชัด หนูขอโทษ หนูไม่รู้จริงๆนะคะพี่
แกไม่ต้องมาพูดเลย ถ้าไม่ใช่แกแล้วจะเป็นใคร
แต่หนูไม่รู้เรื่องจริงๆนะคะพี่
ทำไมชอบก่อเรื่องก่อปัญหาให้พี่ตลอดเลยฮะ แค่นี้ลำบากกันไม่พอหรือไง ดูสิเนี่ยดูผลที่แกทำดิ
พี่ชัดเจนเขาเรียกเรามาเนี่ยเขาจะยกเลิกอะไรเราไหมอ่ะ พี่หนูขอโทษ
ไม่รู้ล่ะ ถ้าเขายกเลิกสัญญาเรา เราก็คงต้องไปหาที่อยู่ใหม่ ทำแต่เรื่องปวดหัวให้พี่จริงๆเลย
อุ๊ยพวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยว นี่มันนางสองพี่น้องที่ร้านกาแฟนี่แกเข้ามาได้ไง ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ออกไปเลยนะ
ใครสั่งให้แกเข้ามาฮะ
คือ
เออ นี่คุณนาย มีเรื่องอะไรกันนะครับ เสียงดังลั่นไปถึงห้องทำงานผมเลย
ก็วันนั้นนะคะสั่งกาแฟร้านเนี้ยค่ะรสชาติไม่ได้เรื่องเลยค่ะท่านประธาน
จริงค่ะ แถมมันยังคิดแพงต้อง500นะคะ ฉันว่า จะยกเลิกเช่าที่มันนะคะท่านประธานคิดว่าไงคะ
ตามใจคุณแล้วคุณไอ ยกเลิกไปเลย
หยุด ใครจะยกเลิกอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
สวัสดีครับคุณแม่ นี่มันเรื่องอะไรกันนะครับ
บีลูกรู้ไหมถ้าลูกอะนะจะยกเลิกค่าเช่าที่สองคนพี่น้องเนี่ยแม่ว่าลูกอะนะไล่เลขาของลูกออกดีกว่า พ่อหนุ่มเดี๋ยวไปส่งป้าที่ตึกลิขิตกรรมหน่อย
ครับป้า อ๋อได้ครับผมไปเลยครับป้า
จากป้า
เนี่ยป้า โอเค
เขาไม่ดี
ครับเชิญเลยป้า ออกนะครับ
มันจะหายไปได้ยังไงเนี่ย
ป้าครับป้าหาอะไรอยู่ล่ะคะ
พอดีป้าทำกระเป๋าตังค์ร่วงไว้อะหนู ป้าทำร่วงอยู่แถวเนี้ยแต่ไม่รู้ตอนนี้มันหายไปไหนอะ
ในกระเป๋าป้ามีอะไรอยู่บ้างคะ
ก็มีเงินนะหนู แล้วก็มีแหวนเพชรอยู่วงหนึ่ง
ใช่กระเป๋าอันนี้ไหมคะ
ฮะ โอ้ยหนู โอ้ยใช่โอ้ยป้าขอบใจมากนะหนูนะ
ค่ะ
เงินน่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกนะหนูแต่ที่สำคัญเนี่ย แหวนเพชร
อืม
เป็นแหวนแต่งงานของป้าที่ลุงก็ให้ป้าไว้อ่ะ มันมีคุณค่าทางจิตใจของป้ามากอะหนู เอางี้แล้วกัน ป้าให้หนู
อ๋อ
10,000
ไม่
ไม่พอเหรอหนู100,000ไหมล่ะเอาไหม
เปล่าเปล่าค่ะป้าคือหนูช่วยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนค่ะ พอดีหนูเห็นกระเป๋าเงินมันตกอยู่ตรงนี้ก็เลยเก็บไว้ค่ะ แต่หนูกลัวว่าถ้าหนูเอาไปเนี่ยกลัวคนอื่นจะมองว่าไปขโมยนะคะหนูก็เลยนั่งรอเผื่อจะมีเจ้าของมา
โอ้โหแม่คุณหนูทำไมถึงเป็นคนใจดีแบบนี้ล่ะฮะ ป้าขอบใจมากนะ นี่แหละบี นี่คือเหตุผลที่แม่เรียกสองคนนี้มา วันนี้นะแม่นะจะมาตอบแทนพวกเขาโดยให้บีรับรู้ ว่าเราอ่ะจะไม่เก็บค่าเช่าที่เขาไปตลอด จนกว่าเขาจะเลิกขาย ส่วนแม่หนูตัวเล็กเนี่ยแม่นะจะให้ทุนการศึกษา1 ล้านบาท จนกว่าจะเรียนจบมหาลัย หนู ถ้าไม่พอยังไงอ่ะหนูมาหาป้าได้เลยนะ
ครับแม่
ขอบคุณคุณท่านค่ะ
หนู ไม่เป็นไรลูก
คืออย่างนี้ค่ะ กาแฟของฉันอะแก้วละแค่35 บาทเองนะคะ รวมราคา150ค่าขนส่งอีก50เป็น200ค่ะ แต่ที่ฉันมาส่งวันนั้นน่ะ คุณเลขาจ่ายฉันแค่50 บาทเอง ฉันไม่ได้ฟ้องนะคะท่านประธาน แต่ฉันแค่อยากให้พี่ชายของฉันรับรู้ว่าฉันไม่ได้โกหกเขา
ไม่เป็นไรหรอกหนู หนูได้รับไปตั้ง1 ล้านแล้วนี่
ขอบคุณนะครับท่านประธาน ขอบคุณนะครับคุณป้า
นี่ แม่เลขาตัวดีแกเนี่ยตัวดีนะถ้าแกอยากทำงานกับฉันต่อ แกนะต้องมากราบขอโทษแม่หนูคนนี้ซะ
กราบเลยเหรอคะ
แกจะไม่กราบก็ได้นะเธอก็ลาออกไปเลย
ก็ได้ค่ะ ขอโทษนะ
ครับ เดี๋ยวขอสั่งของหน่อยครับ
ครับ รับอะไรดีครับคุณลูกค้า
เออผม
นี่นายพีหยุดเลยนะ ปล่อยให้คนแบบเนี้ยเข้ามาในร้านเราได้ยังไง แล้วก็ ดูเนี่ยสิ เนื้อตัวก็ดูสกปรก
ผมขอสั่งกาแฟดำหน่อยครับ
ครับ
เอา โน่น ปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ไม่ อเมริกาโน่ครับ
อเมริกาโน่นะครับ
โอ๊ย อะไรนะ นี่ถามจริงมาจากบ้านนอกหรือเปล่าเนี่ย ขนาดแค่จะสั่งกาแฟเนี่ยยังสั่งไม่เป็นเลย สภาพอย่างแกเนี่ยนะจะมาสั่งอเมริกาโน่กิน
นี่มันอะไรของคุณน่ะ ผมแค่สั่งกาแฟผิด คุณต้องมาว่าผมถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่แค่จะสั่งกาแฟผิดหรอกนะ แต่สภาพอย่างแกเนี่ย ไม่รู้จะมีปัญญาจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่คุณ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ คนอย่างแกเนี่ย นู่นไปสั่งโอเลี้ยงกินข้างทางนู่น ไป เอา ไปสิไปสิ นี่นายพี
ครับครับผู้จัดการ
ต่อไปอ่ะอย่าให้คนแบบเนี้ยเข้ามาในร้านเราอีกนะ
ครับ กูมาทำงานถูกที่ป่าวะเนี่ย
นี่ในพี
ครับ
รีบๆทำหน่อยสิ ของเราเนี่ยมีอะไรต้องทำเยอะแยะนะไม่ใช่มีแค่นี้
ผมก็ท
แล้วอย่ายืนเล่นเนี่ยแล้วแกก็จะมาเถียงฉันทำไม
ำงานอยู่นะครับผู้จัดการ
ยังจะเถียงอีก ทำ
ครับครับครับ
เฮ้ยคุณมิทิน นี่พี่
ครับ
ทำไมไม่เก็บให้เรียบร้อยเนี่ยของลูกค้าเนี่ยทำไมไม่เก็บเร็วๆมาเก็บสิ
ครับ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 ผู้จัดการครับ
มา เนี่ยทำอะไรก็ให้เรียบร้อยหน่อยสิ
ครับ
อ้าวคุณมิทินสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มาแต่เช้าเลยนะคะ
พอดีวันนี้ฉันมีธุระก็เลยแวะเข้ามาเลย
วันนี้คุณมิทินจะรับเป็น กาแฟหรือว่าเป็นน้ำชาดีคะ
ขอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นแก้วหนึ่งแล้วกันจ้ะ
โอเคค่ะว่าแต่ว่าคุณมิทินจะเอาเบเกอรี่ด้วยไหมคะวันนี้เพิ่งมาลงใหม่ค่ะหอมๆน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ไม่ดีกว่าจ้ะ
โซ่สิ
ครับครับผู้จัดการคุณวิทินสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ขายดีไหมจ๊ะ
ก็ขายดีค่ะก็เรื่อยๆอะค่ะคุณมิทิน เก่งเก่งเก่ง ได้แล้วค่ะเอสเปรสโซ่เย็นของคุณมิทินค่ะรสชาติกลมกล่อมเพราะว่าเรานะคะสั่งเมล็ดพันธุ์กาแฟจากต่างประเทศเลยนะคะ
อืม พอดีเลยฉันว่าฉันจะคุยกับคุณเรื่องสั่งซื้อเมล็ดกาแฟนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้รบกวนคุณไปสั่งซื้อเมล็ดกาแฟที่โรงงานให้ฉันหน่อยนะ ฉันว่าจะซื้อสัก5 ล้านอะ
5 ล้านเลยเหรอคะ ว่าแต่คุณมิทินจะเอาไปทำอะไรเยอะแยะคะ
พอดีฉันต้องเปิดสาขาเพิ่มอีกหลายที่เลยอะยังไงรบกวนคุณไปช่วยดิวเรื่องราคาให้หน่อยนะ
ได้ค่ะคุณมิทินไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะเดี๋ยวทางร้านของเราเนี่ยต้องนำเมล็ดกาแฟพันธุ์ที่ดีที่สุดมาให้ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ยังไงเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ ไปก่อนนะจ๊ะพี่
ครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะคุณมิทิน ของฉันมาสิของฉันน่ะน้ำฉันน่ะ จะบอกว่าทิ้งแล้วน่ะ
ยังครับยังครับผู้จัดการ
เอามา ตอนนี้ไปเก็บด้วยเนี่ย มันไม่กินวะ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่คุณใหม่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะ อันนี้ใช่คุณตองที่โทรติดต่อมาเมื่อวานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณตองอยากได้เมล็ดกาแฟแบบไหนดีคะ
เอาเมล็ดกาแฟพันธุ์โรบัสต้าผสมอาราบิก้าพร้อมกับเครื่องบดด้วยนะคะ
แล้วคุณตองอยากได้เป็นจำนวนเท่าไหร่ดีคะ
ฉันมีงบประมาณ5 ล้านนะคะ ฉันก็จะเอาทั้งหมดในราคานี้ เพราะว่าฉันอาจจะต้องไปเปิดสาขาใหม่อีกหลายที่อะค่ะ
จำนวน5 ล้าน จำนวนมากขนาดนี้ดิฉันคงตัดสินใจเองไม่ได้ค่ะ ยังไงคุณตองคุยกับท่านประธานเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน คือว่ามีลูกค้าเข้ามาติดต่ออยากได้เมล็ดกาแฟจำนวน5 ล้านค่ะ ได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณตองนั่งที่โซฟาก่อนนะคะ
ค่ะ
ท่านประธานคะคุณตองอยู่ด้านนู้นค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นั่น นี่แกไอคนสกปรกวันนั้นนี่ใช่ไหม อย่าบอกนะว่า แกคือท่านประธานที่นี่อ่ะ
ใช่ครับ คนที่คุณไล่ไปซื้อกาแฟข้างทางไง
คือ
เอาอย่างนี้ คุณไม่ต้องแก้ตัวหรอกนะครับ ไอออเดอร์ที่คุณสั่งมาเนี่ย ผมไม่สามารถที่จะอนุมัติให้คุณได้นะครับ ผมคงจะขายให้กับร้านที่มีพนักงานชอบดูถูกคนแบบคุณไม่ได้หรอก ต่อให้ร้านมีกาแฟคุณภาพสูงหรือเครื่องดื่มอร่อยแค่ไหนนะ ถ้ามีพนักงานแย่ๆต่ำๆแบบคุณอยู่นะ ผมว่าคงขายไม่ได้หรอก เจ้าของร้านมีแต่เจ๊งอย่างเดียวแหละ
ฉันขอโทษนะคะ คือฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆเองนะคะ
อะไรนะ ไอ้ที่คุณยืนด่าผมฉอดๆเนี่ยนะคุณบอกเข้าใจผิด ผมว่ามันไม่สายไปหน่อยเหรอ ทางบริษัทผมไม่สามารถอนุมัติให้คุณได้หรอกนะครับ เชิญครับ ท่านประตู
คุณคะ
เชิญครับ